How to เปลี่ยนภาพถ่ายแบบนี้ให้กลายเป็นคลิปวิดีโอด้วย เอ ไอ กันเถอะ บอกเลยนะว่าง่ายสุดๆ แล้วฟรีด้วยเป็นไงมาดูกันเลย ทุกคนเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ แบบเรามีภาพนิ่งแบบนี้นะครับ แล้วเราต้องการให้ภาพนิ่งแบบนี้มันเคลื่อนไหวได้นะครับ ทุกวันนี้ทำได้แล้วนะด้วย เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ตัวนั้นชื่อว่า lumalabs dot เอ ไอ นะครับ ตัวนี้นี่เป็นตัวเด็ดเลยนะครับ ในการที่จะทำภาพถ่ายธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นภาพ เอ ไอ เคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ ถ้าอยากรู้ทำไงก็กดไปที่ Try Now ได้เลย ตรงนี้ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ฟรีนะครับ โดยหลังจากที่ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ จริงๆ ตอนนี้ตรงนี้เราสามารถที่จะป้อน prompt ภาษาอังกฤษแล้วให้สร้างรูปขึ้นมาได้เลยนะ แต่อย่างที่ผมต้องการเนี่ยคือรูปถ่ายที่มีอยู่แล้วนะครับ เราก็ insert รูปของเราเข้าไปได้เลยนะ ผมก็เลือกรูปนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ ป้อน prompt ลงไปนิดนึงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อย่างของผมก็คือ the dog lie down นะครับ and smile happy นะครับแล้วก็กดใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะ เอ ไอ เขาจะทำการสร้างรูปของเราขึ้นมานะครับนะที่นี่เขาให้สร้างภาพฟรีทั้งหมด สิบ รูปต่อวันนะ รอไปแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะได้คลิปวิดีโอแบบนี้เลยนะครับ เราอยากรู้เป็นไงลองมากดดูนะครับ นี่ <laughs> น้องหมาผมขยับได้แล้วจริงๆด้วยนะครับ อย่างมีความสุขจริงๆนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
จากรูปถ่ายนิ่งๆแบบนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้เลย ง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะ